안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้ดิฉันก็จะมาเล่นตัวละคร Lady นะคะ ก็คือคุณแม่ Lady นั่นแหละ ก็คือคุณผู้หญิงนั่นเองนะคะ เป็นตัวที่เราเจอกันในเกม HOK บ่อยมากในช่วงแรกๆเลยนะคะ คือเป็นตัวที่ดิฉันบอกเลยว่าเป็นตัวน่ารำคาญนะคะ โอเคค่ะทุกคนมาดูกันนะคะว่าดิฉันจะสามารถเล่น Lady เป็นยังไงนะคะทุกคน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ดิฉันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันในเกมเลยค่ะ Go ค่ะ ไปค่ะ โอเคค่ะ เราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จังหวะนี้เราก็ต้องเดินไปเลนกลางนะคะ คุณผู้หญิงเราเป็น mage เนาะ ออก skill 1ไปก่อนเลยนะคะ skill 1จะเป็นการปล่อยหุ่นยนต์บินไปยิงนะคะ ปล่อยกระสุนลงมาจากฟ้านะคะแก โอเคค่ะ เราก็ดูไปนะคะแก รอ creep มาก่อนค่ะแม่ โอเคค่ะ ปล่อย skill 1ไปเลยนะคะวายวายวายมาทางนี้เหรอคะ ปล่อยไปเลยค่ะ ตอนนี้ฉันยังทำอะไรไม่ได้นะคะแก เพราะฉันยังไม่มี damage เลยแม่ โอเคค่ะ มาค่ะ โอ้พี่จะมาเอาอะไรหนูขนาดนี้แม่ หนูแค่มาดื่มมา drink เอง อะไรคะมาแย่งป่าหนูทำไม คุณพี่คะ มาแย่งป่าหนูไม่ได้นะคะ แบบนี้แย่เกินนะคะพี่ ปล่อย โอ๊ยโอ๊ยเจ็บนะคะ ฉันเจ็บนะคะ เอาไปเลยค่ะลูก ลูกแม่ตีมันเลยค่ะ ตีมันเลยค่ะ เออ เลิศ ลูกแม่เลิศมาก โอเคค่ะ เราก็จะ skill 2นะคะ ก็เป็นการเรียกหุ่นยนต์ออกมาตีนะคะ หุ่นยนต์ตัวเล็กๆ น่ารำคาญนะคะ พูดเลยนะคะว่าเป็นหุ่นยนต์ที่น่ารำคาญมาก โอเคค่ะ แล้วก็ไปเลยค่ะ ตีบ้านเลยค่ะลูก ตีเลยค่ะ โอเคค่ะ อะไรคะพี่ อะไรคะพี่ โอ๊ยโอ๊ยหนูเจ็บ ไฟไหม้กีหนูหมดแล้ว โอ๊ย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 หนูร้อน หนูร้อน โอ๊ย อ๋อ โดนไฟเผากีจนไหม้เลยแม่ ก็เลยนอนไปเลยสิคะ กลายเป็นเนื้อย่างไปเลย ตอนนี้เราก็ดูเพื่อนนะคะ โอเคค่ะ เพื่อนเลิศเกิน โอเคค่ะ เราก็เกิดมาพอดีนะคะ โอเคไปค่ะ กลับไปค่ะ กลับไป come back ต่อค่ะแม่ เดินไปเลยค่ะ สวยๆยั่วๆค่ะแม่ ถ้าเดินคือเลิศมากค่ะคุณหญิง โอ้โห อะไรคะเนี่ย เผาบ้านหนูเลยเหรอคะแม่ โอ้ยพี่คะ พี่จะมาเผาบ้านหนูแบบนี้ไม่ได้นะคะ อย่าเล่นกับไฟค่ะ ไฟมันร้อน โอ๊ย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 พี่จะมาลุมอะไรหนูขนาดนี้ หนูแค่มาดื่มมา drink เองค่ะพี่ โอ๊ย ฉันอุตส่าห์แค่เดินมาดื่มมา drink คือแถวนี้ทำไมต้องมาลุมฉันด้วย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยฉันเจ็บอ๋ออ๋ออ๋อโอ๊ย โดนลุมค่ะแม่ โดนลุมตั้งแต่ต้นเกมเลย แต่ว่าเขาต้องแบบ คือเขาต้องกลัวฉันแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่า late game นี้ฉันน่าจะน่ารำคาญน่าดูเลยค่ะ เขาเลยมาลุมฉันเลยไม่ให้ฉันเกิดเลยค่ะ เออ ฉันโดนทำหมันเลยค่ะแม่ ไม่ได้เกิดเลย โอ้โห คุณพี่คะ จะมาเอาป่าหนูแบบนี้ไม่ได้นะคะ การเผาป่าไม้ทำลายป่ามันไม่ดีนะคะ คุณพี่ คุณพี่คะ หนูเห็นนะคะ ไปเลยลูก ต่อยมันเลยค่ะ ตีมันเลยค่ะลูก ระเบิดไปเลยค่ะลูก ขยายร่างไปเลยค่ะ อันติของ คุณแม่เลดี้นะคะ แกก็คือจะเป็นการแบบ ทำให้ หุ่นยนต์ของเราตัวใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ระเบิดแรงด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไปค่ะ โอ้โห
Beaches have a bit of foam on the water.
ไปค่ะ โอ้โห พี่คะ พี่คะ เผาป่าไม้ทำลายป่ามันไม่ได้นะคะ เพื่อนขาช่วยด้วยค่ะ โอ้ย ไปเลยลูก ไปเลยค่ะลูก เอามันเลยค่ะลูก ฉันมีลูกฉันบวกได้ เอาเลยค่ะพี่ เอามันเลยค่ะ ตบมันเลยค่ะ ตบมันเลยค่ะ มันทำลายป่าไม้ค่ะ ทำลายสภาพแวดล้อมแบบนี้ไม่ได้นะคะ คุณพี่ มันผิดกฎหมายนะคะ โอเคค่ะ เราก็ตีไปค่ะ โอเคค่ะ คือเอาจริงๆตัวเราอะไม่มี damage เลยล่ะค่ะ พูดตามตรงนะคะ damage ของเราก็อยู่ที่ลูกน้องเราเนี่ยแหละค่ะ โอเคค่ะ เลิศค่ะ ไปค่ะ ไปช่วยเลนล่างกันค่ะ เดินมาแล้วนะคะทุกคน ถ้ามีเสียงฝนหรือเสียงอะไรรบกวนนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้คือฝนตกมาก ตกทั้งวันเลยค่ะแม่งงมาก โอเคค่ะ ตีบ้านเลยค่ะ โอเคค่ะ ไปค่ะ ลุยเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ไปค่ะ แต่เราได้ป้อมมาแล้วสวยมาก ฉันบอกแล้วว่าคุณแม่เลดี้เป็นตัวที่น่ารำคาญมาก และเป็นตัวที่เก่งด้วยแหละค่ะ คือเอาง่ายๆ มันเป็นตัวรำคาญเพราะมันเก่งเนี่ยแหละค่ะ ถึงตัวนางจะไม่มี damage ก็เถอะ แต่ลูกกระจอกนางคือแรงมากแม่ คือตีแรงมาก คือตอนฉันเล่น mage อยู่ฝั่งตรงข้ามนะ โอ้ยยืนลำบากมาก คือลูกกระจอกมันน่ารำคาญนะแม่ พูดตามตรงนะ ทุกคนคะ ทุกคนเล่น ตำแหน่ง mage แล้วเจอคุณแม่เลดี้อ่ะ ทุกคนไม่รำคาญ ทุกคนต้องรำคาญอ่ะ เชื่อฉัน ใครรำคาญคอมเมนต์มาหน่อยค่ะ คอมเมนต์มาแล้วก็เพื่อแบบ ให้รู้ว่า รำคาญเหมือนกันนะคะแม่ คือขนาดฉันมาเล่นฉันยังรู้สึกรำคาญลูกกระจอกนางเลยอ่ะ ทั้งที่ฉันเล่นตัวนางอยู่นะ แต่ว่านางยอมรับค่ะว่านางเก่ง ถ้านางเข้า ROV นะ คือกูบอกเลย เละค่ะ คือเป็นตัวที่แบบไม่ต้องมีใครแทงป้อมให้อ่ะ ไม่ต้องรอคีป เพราะว่า นางสามารถเสกหุ่นยนต์มาแทงป้อมแทนได้อ่ะแม่ แล้วซึ่ง ลูกกระจอกนางก็ตีแรงด้วยอะค่ะ ตีเวทเนาะ โอเคค่ะ เราก็เดินไปค่ะ ถ้าเดินนางก็เลิศเกิน เอามาแข่งกับอิลูเมียนี่ได้เลยค่ะแม่ คือท่าเลิศ ดูการปล่อย skill นางนะหมุนตัวซะสวยเลย คุณผู้หญิงจะสวยอะไรขนาดนั้นคะ โอเคค่ะ โอ๊ยโอ๊ยจะเจ็บนะคะ เออ พี่ก็เผาป่าเก่งนะคะเนี่ย เออ มันร้อนนะคะ เออ เผาป่าไม้ทำลายป่ามันไม่ดีนะคะ มันผิดกฎหมายนะคะทุกคน เออ อากาศก็ร้อนอยู่แล้วจะมาเผาอะไรก่อน เออ โอเคค่ะ ไปค่ะ ตี creep ไปเลยค่ะแม่ ขึ้นบ้านไปเลยจ้า อะไรคะ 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 โอ้ยเพื่อน โอ๊ยไหวไหมนะ โอ๊ยฉันก็เจ็บนะ ฉันตีปกติฉันตีไม่เข้าเลยแม่ คือ damage ฉันไปอยู่ที่ลูกฉันหมดเลยค่ะ โอ๊ยตายแล้ว เอาค่ะ เอามันในถึงที่บ้านเลยเหรอคะพี่ ห้าวเกินนะคะเนี่ย เออ อุ้ยฉันก็เลิศ double kill ไปเลยค่ะยั่วมาก ตัวแม่ตัวมัมตัวมารดาเนาะ เออ ดูท่าเดิน แค่ท่าเดินก็กินขาดแล้วไปเดินแข่งกับอิลูเมียได้เลย ฉันบอกเลย
Hunk bravely rescuing a few swimmers.
เออ โอเคค่ะ ตี creep ค่ะ อะไรคะคุณพี่เผาอีกแล้วเหรอครับ พี่จะเผาอะไรกันนักกันหนาเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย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 ไฟไหม้กีตายเลยค่ะ ไฟก็แรงเกินนะแม่ โอ้ มันร้อนพี่คะหนูร้อนมาก ขนาดฝนตกหนูยังรู้สึกว่าร้อนเลยค่ะ พี่จะมาเผาป่าไม้แบบนี้มันไม่ได้นะคะ เออ เพื่อนเราก็สู้ไปค่ะ
Has destroyed a turret.
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ ดูเพื่อนไปก่อนนะคะ รอฉันเกิดก่อนแม่ รอฉันเกิดก่อน
Engage and farm
โอเคค่ะ ฉันเกิดแล้วเดินสับๆไปเลยแม่ โอ๊ยว้ายว้ายว้ายโอ๊ยปิงเกาะขาแม่ โอ๊ย โอ๊ยปิงเกาะขา โอ๊ย โอเคค่ะ ดีนะปิงอยู่หน้าป้อมอะ ถ้าปิงอยู่นอกคือตายแน่แม่ โอเคค่ะ อุ๊ยอะไรคะ โอ๊ยไฟไหม้กีอีกแล้ว โอ๊ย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 ไฟพี่ก็แรงเกินแม่ พี่ก็เผาป่าเก่ง แบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้นะคะ ปล่อยไว้ไม่ได้นะคะ จับกลุ่มพี่เขาเลยค่ะ เออ เออ เลิศ บอกแล้วค่ะ การเผาป่ามันไม่ดีนะคะ อย่าเผานะคะ เออ อย่าเล่นกับไฟค่ะ มันอันตราย โอเคค่ะ ตีบ้านเลยลูก ตีบ้านเลยค่ะลูก ตีไปเลยค่ะลูก ตีไปเลยค่ะ เออ ได้ป้อมมาอีกแล้วหนึ่ง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตายแล้วเพื่อนเพื่อน โอ๊ยโอ๊ยฉันจะตายอะอ๋อโอ้โอ้รอดได้ไงแม่ โอ๊ย โอ๊ย ฉันไปทำบุญวัดไหนมาคะเนี่ย ฉันถึงรอด โอ๊ย ตายแล้ว ไอ้เพื่อนเพื่อน โอ๊ย ฉันก็อยากจะช่วยนะคะ แต่ฉันก็ช่วยไม่ได้นะคะแก แต่เพื่อนก็ฆ่าได้ก็คุ้มแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ไปเคลียร์ creep เลนล่างก่อนค่ะแม่ โอเคค่ะ ตี creep ค่ะ ลูกฉันก็ตีไก่ซะอร่อยเลย เออ โอเคค่ะ ไปจ้า ไปจ้า ไม่ไหวแล้วแม่เลือดน้อยมาก แต่ฉันก็ไม่สนค่ะ ขอเคลียร์ creep ก่อนค่ะ ไปค่ะ เออ เออ ไปจ้า ไปจ้า ไปค่ะ กลับไปเลนกลางค่ะแม่ โอเค
All good beaches have a bit of
ป่าฝั่งตรงข้ามเขาอยู่ไหนนะแก คือฉันยังไม่เห็นป่าเลย โอเคค่ะ มาค่ะ เคลียร์ creep ต่อค่ะแม่ โอ้เลนบนมีโจทย์ค่ะแม่ จะไปไหมฉันไปไม่ทันหรอกค่ะแก เพื่อนตายแล้ว เออ โอเคค่ะ งั้นฉันเอาป้อมเลยแล้วกันนะคะ โอ๊ยโอ๊ยไฟ ไฟ ไฟไหม้กีอีกแล้ว โอ๊ย โอ๊ย พี่จะเผาอะไรเก่งขนาดนั้นคะ คุณพี่ เออ กีหนูสุกหมดแล้วค่ะแม่ หอยกลายเป็นหอยย่างเลยอ่ะแม่ เออ อร่อยเลย โอ้โห โดนเผาขนาดนี้ โอ้ โอเคค่ะ อุ้ย เกือบตายแม่ เกือบโดนนางเทล HOK ยิงค่ะแม่ ถ้าโดนนางเทล HOK ยิงนะคือตายแน่ เออ อีนางผู้หญิงผมชมพูอ่ะก็คือต้นฉบับนางเทลนะ เออเนี่ยที่ตายไปเมื่อกี้นี่คือต้นฉบับนางเทลอนานะคะแก โอเคค่ะ เอาเพื่อนฉันตาย เพื่อนฉันยังอยู่ โอ๊ยเพื่อนเพื่อน เพื่อน เพื่อน อย่าเล็งเพื่อนฉันค่ะ จะทำอะไรก็มาทำฉันค่ะ เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ต้องมาต้อง ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ ฉันพูดเล่น โอ้ ฉันแค่พูดเล่นค่ะ โอ๊ยฉันบอกทำไมต้องมาทำร้ายฉัน ทำไมไม่ทำร้ายเพื่อน โอ้ ฉันไม่น่าพูดเลยแม่ โอ้ อย่าทำร้ายเพื่อนฉัน แล้วมาทำร้ายฉันแทนก็เลยโดนทำร้ายไปเลยสิคะ โอ้ ตายเลยค่ะแม่ โอเคค่ะ จังหวะนี้เพื่อนเราได้ป้อมอยู่นะคะ แก เอาเลยค่ะ เพื่อน เอาเลยค่ะ โจ เออ เลิศเลิศโอ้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 ยโอ้ย ลิโป้ ลิโป้ โอเคค่ะ ลิโป้ใน HOK นะคะ นางก็จะเป็นมาหลอกใน ROV นะจ๊ะแก เออ เออ ยิงเลยค่ะ ไปค่ะ เกิดมาแล้วค่ะ ไปค่ะ ฉันวิ่งมาแล้วค่ะ วิ่งมาแล้วค่ะ เดินสับๆมาค่ะ เออ ฉันพยายามเดินสับๆอยู่ค่ะแม่ เออ โอเคค่ะ ไปค่ะ โอเคค่ะ เคลียร์ creep ไปค่ะ ฉันแค่เดินมาเดินผ่านเฉยๆนะคะแก โอเคค่ะ รีบจบบ้านค่ะ รีบจบบ้าน จบได้จบค่ะทุกคน คือฉันอยากจะไปดื่มไป drink คือแล้วแม่ คือฉันอยากไปดื่มไป drink ค่ะ โอเคค่ะ อุ๊ยอุ๊ยพี่จะเผาอะไรก่อน คือเผาอะไรก่อน คือจะมาเผาหนูไม่ได้นะคะ พี่คะ กีหนูสุกหมดแล้วค่ะ เออ กีหนูเกรียมหมดแล้วค่ะเนี่ย เผาเก่ง
A
โอเคค่ะ ไปค่ะ ยิงไปเลยค่ะ
sea's surface.
โอเคค่ะ ขึ้นบ้านได้ขึ้นค่ะเพื่อน โอเคค่ะ จังหวะนี้ฉันก็ขอป่าแล้วกันนะคะ ขอป่าฝั่งตรงข้ามแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ฉันได้มาแล้วค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยพี่ โอ๊ย เฮ้ย ตานี้ฉันโดนเผาไปกี่รอบแล้วแม่ เออฉันว่ากีฉันคงสุกหมดแล้วค่ะเนี่ยเหนื่อยใจค่ะแม่ เหนื่อยใจกีโดนเผาโอ้โอ้พี่ก็เยอะเกินฝั่งตรงข้ามก็มีแต่ตัวถึกๆแม่โอ้ยตายตายตายโอ้ยปิงเกาะขาอีกโอ้ยโอ้ยรอดได้ไงแม่โอ้ยโอ้ยฉันยังรอดอยู่โอ้ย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 ฉันตายตาย เพื่อนเอาให้ได้ค่ะแก้แค้นให้ฉันค่ะฆ่ามันค่ะเออเพื่อนก็ตีมังกรอยู่นะคะเออเลิศ เลิศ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 เกินเวอร์เกินเลิศมากเพื่อนแม่เลิศ โอเคค่ะจังหวะนี้เราก็ รอเกิดค่ะยาวๆเลยค่ะดูเพื่อนไปยาวๆค่ะแม่ เออคุณแม่แกคุณแม่ Lady แกก็เล่นสนุกอยู่นะแกแต่ถ้าฉันเป็นฝั่งตรงข้ามนะฉันก็ไม่อยากเจอนางอะแม่ คือมันน่ารำคาญอะแม่เออ โอเคค่ะเพื่อนกำลังตี Dark Slayer อยู่นะคะแกตีเลยค่ะเพื่อนเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะเฮ้ยมันเผากีแล้วค่ะเพื่อน โอ้ยมาค่ะ มาค่ะฉันมาแล้วค่ะอย่าเพิ่งตายกันหมดนะคะแม่กำลังเดินไปอยู่ค่ะ กำลังเดินอยู่ค่ะ โอ้ยตายแล้ว ใครได้ใครได้ใครได้ก๊อตใครได้ก๊อตคะ โอ้ยยังไม่มีใครได้เหรอคะโอเคค่ะเออโอเคค่ะตีไปค่ะตีไปค่ะตีไปเลยค่ะลูกเอามันเลยลูกระเบิดระเบิดมันเลยลูกระเบิดมันเลยลูกวิ่งเข้าไปตบมันเลยค่ะเออตบมันเลยค่ะเลิศเลิศเลิศลูกเลิศโอ้ย เลิศ โอเคค่ะเลิศมากค่ะมันใกล้ตายแล้วลูกเอาอีกค่ะตบมันอีกค่ะตีมันเลยค่ะเออตีมันเลยค่ะลูกตบมันเลยค่ะอุ้ยหนีเข้าบ้านเก่งแน่ ลูกฉันก็ขาสั้นเนาะเดินไม่ทันนะแม่โอ๊ยโอ๊ยตายแล้วโอ๊ยโอ๊ยคุณพี่คุณพี่คะคุณพี่คะเออหนูบอกแล้วค่ะอย่ามาห้าวกับหนูค่ะ โอเคค่ะตอนนี้กลับบ้านค่ะเลือดไม่มีแล้วค่ะแม่เลือดหนูไม่มีแล้วค่ะเลือดหนูไม่มีแล้วค่ะ ฉันจะตายอยู่แล้วค่ะแม่ จังหวะนี้ไปเลยค่ะไปเลยค่ะไปเลยค่ะโกค่ะโกค่ะยาวๆเลยค่ะแม่ ไปยาวๆค่ะวิ่งฉ่ำ วิ่งฉ่ำค่ะวิ่งฉ่ำมากตอนนี้คือฉ่ำเกิน เออ โอเคค่ะไปค่ะเพื่อนเอาเลยค่ะลุยเลยค่ะจบได้นะเพื่อนเอาฉันบอกเลยจบได้ค่ะจบเลยค่ะทุกคนตอนนี้จบเลยค่ะอย่าให้ฝั่งตรงข้ามได้เกิดค่ะแม่ถ้ามันได้เกิดนะคือเรายืนยากแล้วนะ เออเพราะว่าฉันจะโดนไฟเผากีตายนี่แหละแก เออ คือปัญหาฉันโดนไฟร้อนฉันร้อนนะคะโอ๊ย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 เจ็บเจ็บโอ๊ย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 ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนถอยก่อนเออ Dark เราก็มาค่ะโอเคค่ะเอาไปเลยเลิศ เลิศเกินเวอร์เกินมากคุณแม่คุณแม่เลิศเกินโอ๊ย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 ตายตายตายโอ๊ยฉันเจ็บฉันเจ็บโอ๊ยฉันเดินหนีแล้วค่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอาไปเลยค่ะลูกเออเลิศ เลิศตัวแม่ตัวมัมตัวพ่อตัวแม่ไปเลยค่ะ ขึ้นบ้านเลยค่ะ จบเลยค่ะ ทุกคนจบเลย จบเลยค่ะ carry ตีบ้านเลยค่ะลูก ไม่ต้องไปสนใจ creep ค่ะลูกตบมันเลยค่ะ เออ จบได้จบนะลูกจบได้จบเราจะยื้อต่อไม่ได้นะคะ ถ้าเรายื้อต่อเราตายนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ สรุปเราก็ชนะมาได้แบบสวยงามนะคะ ตามท้องเรื่องนะคะแก โอเคค่ะทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไว้คลิปหน้าจะเล่นตัวอะไรนะคะ ช่วงนี้ก็คือจะลง HOK บ่อยนะคะแก เออ ก็คือคิดถึงแหละ ก็คือติดงอมแงมเลยค่ะแม่ช่วงเนี้ย โอเคค่ะ ทุกคน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็บ๊ายบาย แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ See you ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ รักทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ บาย ไปละ